ก่อนอื่นเลยก็ต้องกดโชว์ขึ้น ไม่ คือ เห็นไหม เนี่ยคือข้อดีของคันนี้ทุกคนมีแต่คนมองนะฮะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโตพาซ่านะฮะสำหรับวันนี้เราก็ไปอยู่กับรถเด็กป.6 เช่นเคยนะบอกแล้วว่าคันนี้นะฮะล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะแล้วก็นี่ทุกคน MSX คันนี้ไม่รู้ว่าคลิปไหนจะลงก่อนลงหลัง เอ็นน่าจะลงก่อนมั้งนะครับก็ถ้าใครไม่ได้ดูคลิปไหนก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะหรือถ้าคลิปไหนยังไม่ลงก็ต้องฝากติดตามด้วยนะฮะเอาเป็นว่าวันนี้นะฮะหลายๆคนเรียกร้องมาประมาณเป็นร้อยคอมเมนต์ทุกคนบอกว่า ทำไมไม่ขับเลยเหมือนหนังแบบดูหนังแล้วดูไม่จบอะไรเงี้ยวันนี้ก็จะมาเรียกร้องตามของวันนี้ก็ต้องเชิญน้องเข้ามาอีกรอบหนึ่งครับผมน้องเขาชื่ออะไรนะ
ชื่อสันครับ
ชื่อซันนะน้องซันนะฮะต้องรบกวนน้องเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะฮะบอกเลยว่าวันนี้เดี๋ยวจะมาลองขับให้ท่านผู้ชมเขาดูกันไปดูคอมเมนต์ไหมเนี่ย
ก็นิดหน่อย
บอกให้ขับเยอะมากเลยนะแบบลองขับให้หน่อยลองขับให้หน่อยวันนี้ก็เลยจะมาเรียกตามคำเรียกร้องนะคันนี้ขอบคุณล้านวิวด้วยนะฮะเป็นไงหลังจาก feedback ที่ผ่านไปมีคนทักก็มีคนจำได้ไหม
มีนิดหน่อยอะ
มีนิดหน่อยนะฮะก็
รู้จักกัน
เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่แบบว่าได้ถ่ายรถแนวนี้ด้วยแล้วก็น้องก็แนะนำมาถ่ายคันนี้นะฮะซึ่งเป็น MSX นะฮะแต่งเต็มมากๆนะฮะเอาเพราะวันนี้เดี๋ยวเป็นคลิปสั้นๆนะครับที่มาเปิดคลิปก็ให้น้องซันบอกหน่อยนะคิดถึงนะชาเผื่อทุกคนคิดถึงนะเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเราลองไปขับดูดีกว่านะฮะก่อนชมคลิปนะฮะอย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยไปเดี๋ยวลองไปขับกันดีกว่า
โอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะฮะเราจะลองขับเจ้าซูเมกนะฮะหลังจากที่ล้านวิวนะฮะคลิปนั้นไปนะบอกเลยว่าต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองขับตามคำขอกันนะเราจะมาทำหนังให้มันเป็นภาพจบกันนะครับโอเคก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องกดโชว์ขึ้น ชึบ อันนี้คู่สุดแล้วเนาะไป ไม่ เฮ้ยแต่คันนี้ขับง่ายกว่า MSX นะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้เตี้ยมาก ไป เดี๋ยวลองขับดู นะครับ โอเคไป เฮ้ยลองขับออกถนนใหญ่เลย ขออนุญาตน้องเขาเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวลองดู ไป โอ้ feel ขับก็เหมือนรถปกติเลยทุกคนตอนเนี้ย แต่รู้สึกว่าช่วงล่างค่อนข้างที่จะ เด้งหน่อยนะครับด้วยถุงลมด้วยแหละมั้งผมยังไม่เคยขับรถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นถุงลมเลยนะครับก็เลย อาจจะแบบ แปลกๆไปนิดนึงนะครับ แต่ก็มีเซๆนิดนึงนะเดี๋ยวขับไปเรื่อยๆดีกว่า เขาเบรกอะไรกันวะ อ้าวรถชน เดี๋ยวกลับรถกลับรถ อ่ะตรงนี้เป็นหลุมๆนิดนึงลองดู feel ก็ ข้างหน้าก็จะกระแทกกระแทกกว่ารถปกตินิดนึงนะเดี๋ยวลองพลิกโค้งดู รู้สึกว่า มันก็แอบหนักอยู่นะแต่ไม่เท่า MSX นะฮะ รู้สึกคันนี้ขับง่ายกว่าปกติ
Okay.
แต่น้องเขาก็บอกเขาก็ไม่ได้ขับบ่อยนะฮะคันนี้ เราเนี่ยแหละจะมาลองขับดูให้ทุกคนได้รู้ feeling การขับกัน หลายๆคนเนี่ยคิดถึงไงเวลาขับรถเนี่ยหลายๆคนแบบเฮ้ยอยากเห็นพี่ซ่าทำคลิปขับรถอีกบ้างอะไรอย่างนี้วันนี้ก็เลยมาจัดให้นะฮะ ไป เดี๋ยวขอชิดซ้ายหน่อยชิดซ้ายหน่อย ไปโอ้ ถ้าเราพลิกโค้งไม่แรงมันก็ผมว่าก็ไม่มีปัญหานะ ก็ถือว่า ขับได้ สบายอยู่ โอ้โห ควัน ว้า ขอชิดซ้ายก่อนจะไม่ได้ชิดซ้ายเลย ไป ช่วย ขับสนุกดีนะ แต่ว่า ถ้าถามว่าเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปทีหลังแล้วกันนะขอขับเอา feeling ก่อน ตรงนี้แต่ถ้าเราต่อถนนนะทุกคนรู้สึกว่ารถมันสายๆนิดนึงเพราะว่าด้วยยางหลังด้วยแหละมันใหญ่มากๆนะฮะ มันก็เลยจะทำให้เซเซหน่อยๆ แต่เรื่องรอยต่อถนนอันนี้ก็ผมรู้สึกว่ามันแอบดีดอยู่นะหมายถึงว่ามันเด้งอ่ะทุกคน มันไม่ได้ smooth เหมือนโช้คทั่วไป แต่ก็นั่นแหละทุกคนแลกมาด้วย ความหล่อนะฮะ ไฟเลี้ยว โอ้แล้วผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ขับแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ่ายแบบตอนขับรถมานานมากแล้วหลายคนก็คงจะคิดถึงแหละ แล้วก็สำหรับ ZX6 อะทุกคนไม่มีอะไรให้ถ่ายเลยสปอนเซอร์ไม่เข้าแล้วก็เราก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรเพราะว่าถ่ายไปคนก็ไม่ค่อยจะดูฮะเราก็เลยพักไว้ก่อนพักน้องไว้ก่อน ช่วยเลี้ยวกลับรถเลี้ยวกลับรถว่ะแต่มันก็แอบหนักอยู่นะ มันก็แอบหนักเหมือน MSX อยู่อะ ตอนเลี้ยวอะ ไปขับไปต่อคนหนึ่งดูดิทุกคน มือผมแดงอะคิดดูดิ คันเร่งก็แอบหนักนิดนึงผมไม่ชินกับการขับรถล้อใหญ่เท่าไหร่อ่ะ ไปต่อเนี่ยยิ่งถนนแบบ ถนนไอ้นี่อ่ะมันยิ่ง ดิดดิ้นดิ้นเห็นไหมเห็นไหม ถ้าผมไม่จับสองมืออ่ะ ไปลองบิดดู ถ้าใช้ความเร็วมันจะเป็นยังไง โทรศัพท์จะร่วง ก็ถือว่า ขับได้โอเคนะทุกคน ขอขับไปช้าๆแต่มั่นคง ขับมันดี คือ เห็นไหม เนี่ยคือข้อดีของคันนี้ทุกคนมีแต่คนมองนะฮะ เพราะว่ามันไม่เหมือนใครจริง รถวัยรุ่นเมกา อ่ะโอเคหลังจากที่ขับมาบนถนนใหญ่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดู การใช้ในตรอกซอกซอยที่มีลูกระนาดนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะเป็นยังไง เนี่ยมันจะมีเวลาโชคหน้ามันจำผมรู้สึกว่ามันจะมีเสียงตึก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 นิดนึง โอ้โหฮ่าฮ่า <laughs> ไปต่อ ใช้ในซอยก็ เฉยๆนะอันนี้เรามีลูกระนาดดูอ่ะลูกระนาด เนี่ยเห็นไหมทุกคน ข้างหน้าก็จะมีเสียงตึงตังตึงตังนิดนึง แต่ก็ถือว่ารับได้นะไม่ได้อะไรเพราะว่าด้วยโชคมันไม่ได้โชคเดิมไง ถ้าถามว่าขูดไหมตอนนี้ขับมายังไม่ขูดนะทุกคนแต่ถ้ามีเป็นลูกระนาดใหญ่ๆอันนี้ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
Okay.
พลิกโค้งก็ถือว่ามันก็มีแรงต้านนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ฮะ โอเค นี่ เราติดแอบติดเข่านิดนึงแอบติดเข่านิดนึงเขาเปลี่ยนแฮนด์มาเขาเปลี่ยนแฮนด์มา กูโดนไฟเลี้ยวอีกกู เห็นนะทุกคน มีแต่คนมองนะฮะโอ้โหรถมัน เฟี้ยวจริง ช่วยขึ้นลูกระนาดให้ดู ไม่ขูดอ่ะ แต่ก็ต้องระวังเพราะว่า มันไม่ได้นิ่มนะครับ ดูดิทุกคน มีแต่คนมอง มองกันใหญ่เลย เขินเลยเขิน โอเค ถึงละ ชวบ รู้สึกเหมือนเล่นได้เล่นเวทนะฮะทุกคน <laughs> มีรถมาไหม ไม่มีโอเคไป ชวบ ก็ยากนะแต่ว่าคันนี้ยากกว่านิดนึงผมจะดูแขนดิ คันนี้รู้สึกว่าอันนี้ด้วยเกียร์ออโต้ด้วยมั้งอ่ะมันเลยง่าย ต้องมาไหนลงก่อนนะ
หน้าลงก่อน คันนี้มันปัญหาอยู่แค่ว่าโช้คหน้าเฉยๆอะ
ใช่มันจะมีเสียงนิดนึงใช่ป่ะ
มันกระแทก
เออมันกระแทก
เมื่อกี้คือพี่ต้า ยกขึ้นไม่สุด
ใช่เหรอ ถ้ายกสุดมันจะไม่มีเสียง
ใช่ไม่มีเสียงแต่ก็จะแข็งแต่ของผมอะขับจนชินแล้วมันจะ
อ๋อ
กึ่งกึ่งกลางๆพอดีพอดีนิ่มแต่ไม่กระแทกไม่จะมีคนกระแทกหน้า
อ๋อ ก็คือเมื่อกี้ยังกดไม่สุด
เมื่อกี้คือติดพื้นเลยเมื่อกี้
ใช่เหรอ
ใช่ลงสุดเลย
ชิบหายแล้วใช่เมื่อกี้ลงสุดเหรอแต่ไม่ขูดนะ
ใช่ ถ้าพี่สังเกตอะมันจะกระตึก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 
ใช่
ไอ้ที่ไม่ขูดเพราะว่าข้างหลังมันยกอยู่
อ๋อโอ้ชิบหายแล้วดีนะไม่ขูด ก็ประมาณนี้ทุกคนบอกเลยว่าขับโอเคนะมันก็แบบ แต่ถ้าถามว่าควรใช้ในชีวิตประจำวันไหมก็อาจจะไม่นะ <laughs> เพราะมันค่อนข้างที่จะหนักเลยทุกคนสังเกตดูมือผมนะฮะมือแดงไปหมดเลยนะ
ได้
ตอนเลี้ยวก็จะมีอาการต้านๆนิดนึง นิดนิดหน่อยนะฮะตามสไตล์รถล้อโตนะฮะสำหรับวันนี้ก็มาจบให้แล้วทุกคนก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยยังไงก็อย่าลืมไปชมคลิป MSX ด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วขอบคุณเจ้าของรถด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับเชียบ